สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เราจะมาถามข้อความส่งคุณก่อนนอนนะคะ เขานะคะจะส่งคุณก่อนนอนในคืนนี้ด้วยข้อความอะไรนะคะเรามาดูกันคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่นะคะโดยรวมซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ก็ดูไว้เป็นแนวทางเนาะถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะก็ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะใครแชร์แล้วอย่าลืมแคปหลักฐานการแชร์นะทุกคลิปนะคะหรือคลิปไหนก็ได้ในช่องไปทาง LINE นะคะเพื่อที่จะดูดวงฟรีนะคะ1คลิปต่อ1ข้อ หรือใครอยากสนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิกนะคะสมัครได้เลยนะคะทาง YouTube สมัครแล้วก็แคปหลักฐานไปดูดวงฟรีเนาะ ใครจะฝากถวายดอกบัวพระแม่ลักษมีนะคะ ยังทันนะคะ ได้ถึงพรุ่งนี้น่าจะช่วงประมาณ9 โมง นะคะ เอามาเริ่มกันเลยนะ สิ่งที่เขาจะฝากมาบอกคุณก่อนนอนนะคะส่งคุณเข้านอนคือ ฉันน่ะส่องดูเธออยู่นะส่องดูเธอแบบเงียบๆมาเป็นระยะระยะแล้วพอส่องแล้วก็รู้สึกว่า เธอเองเนี่ยไม่ได้โพสอะไรถึงฉันหรือไม่ได้พูดอะไรถึงฉันมาสักพักแล้ว แล้วพอเธอไม่ได้พูดอะไรเนี่ยมันทำให้ฉันเหนื่อยไม่มีกำลังใจเลยแต่ฉันก็ไม่โทษเธอหรอกเพราะเธออาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานเธออาจจะเหนื่อยงานหรือเธอโฟกัสที่งานอยู่แล้วตอนนี้งานเธอกำลังประสบความสำเร็จเธอกำลังที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของงานมากๆอ่ะเธอก็เลยอาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักซึ่ง ฉันก็ไม่ได้โกรธนะฉันรู้ว่าเธอก็คงจะมีความรักให้ฉันอยู่นั่นแหละแต่ในความรักเนี่ยมันอาจจะมีช่วงที่ ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตบ้างมันอาจจะมีช่วงที่ไม่ได้ต่อเนื่องบ้างหรือมันอาจจะแบบว่า ไม่ค่อยได้มีความกระเตื้องหรือไม่ค่อยได้มีโมเมนต์น่ะ แล้วก็เธอเองอาจจะไปมุ่งเน้นเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จหรือเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็เพื่อที่จะให้ความยุติธรรมกับตัวเธอเองด้วยเธอก็เลยโฟกัสที่ความรักน้อยลงแต่ก็ดีนะฉันก็รู้สึกว่ามันก็ดีแหละคนเราเวลาไปโฟกัสที่เรื่องของการงานก็จะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จมากขึ้นแต่มันจะดีกว่านี้นะถ้าเราโฟกัสไปทั้งสองอย่างพร้อมๆกันให้ความรักเป็นตัวนำพาในเรื่องการที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องการงานด้วยมันก็จะดีมากถ้าใครคนใดใครคนหนึ่งอ่ะเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นคนที่ทำให้เรามีหน้าที่การงานที่ก้าวหน้าหรือเป็นแบบว่าแสงสว่างหรือทำให้เรามีพลังในการที่จะทำงานให้ก้าวหน้ามันก็ดีนะจริงๆเราฉันอยากให้เธอโฟกัสไปด้วยกันน่ะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกฉันก็เข้าใจเธอแหละไม่ว่าเธอจะเป็นยังไงอะไรยังไงฉันก็เข้าใจเธอเสมอ นี่คือข้อความส่งคุณเข้านอนในคืนนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะนอนหลับฝันดีแล้วกันเนาะ ราศีที่เราเห็นจะมีราศีกันราศีพิจิกนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะราศีตุล ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวทักจองคิวได้นะคะ บ๊ายบายฝันดีค่ะ